ใช่ใช่ค่ะพี่
เฮ้ย
อุ้ย
ได้สบู่
ใช่ นะคะปกติครีม
ในราคาที่ถูกลง
สบู่เนาะ89นะคะ2ก้อนเนาะเราลดไปแล้วเนาะให้149แล้วเราก็แถม
ครับ
night cream มูลค่า390ไปให้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
ค่ะ
แม่ค้ามาคุ้มเลยอะแม่ค้า
นี่ ทำการบ้านมาอย่างดี
น้องออมโชว์หน่อยจ้าน้องออมโชว์หน่อย
น้องออมล้างหน้าโชว์ครับตอนนี้
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะลองเปิดใจนะคะ
ใจเย็น
ล้างมือล้างมือ
ลอง
ตีฟอง
อ๋อ
อ่ะ
ล้างมือล้าง
แต่งมา
น้องออมอย่ามาอย่ามาเหยียบเข้ามาในกล้องมา
มือล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมือก่อนค่ะคือเขามี
อ่ะ
ใช่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้ว
ถุงตีฟองให้ด้วย
ใช่
ก็ผู้ชายเลยนะคะ
อ่าใช่
ขอดูฟองดีกว่า
ใช้เป็นประจำทุกเช้าเย็น
บอกเลยว่าใช้งาน
เออ
ใช่
ง่ายมากแต่ฟองเห็นฟองเขาพอกเต็มหน้าเลยอ่ะ
โอ้โหใช้ดีมาก
ใช่
เออ ไม่
นะคะเราจะมีตะข่ายตีฟองแบบนี้นะคะนี่ถูไปเลย
หนู
โอ้โหดีมากครับน้องออม
วันนี้ด้านหลังเขาจะพูดไหมสองคนนั้นน่ะ
ค่ะ
วันนี้เขาจะพูดไหม
นี่ ขอล้างหน้าใครได้บ้างคะทีมงานได้ไหมคะ
พี่เบนค่ะพี่เบน
จ้า
น้าพี่เบนเลยค่ะพี่เบนพร้อม
เบนมาเบนล้างหน้าหน่อย
ไอ้
ขอล้างหน้าใครได้บ้างคะมา
นี่
ล้างหน้าเลยค่ะ
พี่เบนมา
ไม่กินไม่กินไม่กิน
เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ฟองเยอะมากฟองเยอะมากค่ะทุก
หอมมาก
ใช่ค่ะกลิ่น
คนค่ะ
ทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้า
หอมของสตรอเบอรี่ค่ะหอม ติดมือ
กดเลยจ้า
ตอนแรกนะ1ก้อน89 2ก้อน
ค่ะ
178ตอนนี้เหลือ2ก้อน149แถมครีม100เจ้าแรก300กว่าครีมมูลค่า300กว่ากดตะกร้า
มีค่าส่งไหมครับ
แถมให้ไปเลยนะคะคือคุ้ม
หอ
ค่าส่ง
มาก
มมากหอมมาก
มีป่ะ
ค่าส่ง
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีค่าส่งด้วยทุกคนกดตะกร้าเร็ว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 
ส่งฟรีด้วย
เฮ้ยอันนี้ทำกันบ้านมาดีนะสบู่เนี่ยอ่ะทุกคนดู1ก้อน
เฮ้ยเลิศ ครับ
1ก้อนเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณก้อนละ74บาท
ครับ
แต่ทุกคนสบู่มันใสกิ๊กเลย
ๆใช้ได้กันทั้งสองเลย
สบู่ใสมาก
ใสมากเนาะ
ใช่
ใสมาก
คือบอกใครที่แต่งหน้าคือตอนนี้ลบเครื่องสำอางได้ด้วยใช่ไหมคะ
ลบเครื่องสำอางได้ไหม
ลบเครื่องสำอางได้ด้วย
นี่ทุกคนดูใสกิ้งเลยใสแบบเห็นไหมทะลุข้างหลังเลย
แบบแนะนำเลยใครที่แบบว่าอยากหน้าใส
ทำไมมันใสอย่างนั้นน่ะ
ใช่
สิวฝ้ากระลองดูนะคะตัวนี้บอกเลยว่า
ได้ค่ะได้เลย
จุดด่างดำ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยช่วยได้เลยนะ
หอมมากหอมมากหอมมาก
ราคาดีมากสองก้อนได้ไปเลยนะคะทุกคนมีถุงตีฟองให้ด้วยบอกเลยว่า
นะคะกดเลยค่ะ100 บ้านเลขนะคะกดโอนนะคะนี่
ฟองเยอะมากแล้วกลิ่นหอม
น้องออมถือแล้วน่าใช้เลยอ่ะดูดิ
เราแถมไปให้ด้วย
แล้วได้ night cream ด้วยอ่ะ
ใช่
night cream 300 กว่านะแล้วส่งฟรีอีกต่างหาก
โอ้
ได้ของแถม300กว่าภายใน 100เจ้าแรกทุกคน
ส่งฟรีด้วยคุ้มมากๆพี่กัน
รีบกดเลยครับส่งฟรีด้วย
ทุกคนนะคะคุ้มมาก
ใช่
เฮ้ยอันนี้ทำกันบ้านมาดี
ครับ
อันนี้ทำกันบ้านมาดี
คุ้มเลย
กดตะกร้ากดตะกร้าทุกคน
กดตะกร้าตอนนี้เลยค่ะ
กดเลยกดเล
กดเลย
ยโอ้โหอย่าไปรอเวลาเหลือน้อยแล้ว
กดตะกร้า
เหลือ1 นาทีสุดท้ายครับผม
ใช้
เป็นไงเป็นไง
เขาบอกว่าใช้ดีมากหอมมาก
กดเลยค่ะกดเลยค่ะรีบกดเลยนะคะ
สั่งซื้อเลยนะคะ
กลิ่นหอมมาก
สบู่เดี๋ยวนี้น่ากินมากเลย
นะคะขอ
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
ใช่ได้ถูกตีฟอง
แต่มินี่ไม่เห็น เขาเขียนว่าสบู่คนขี้แพ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อคนแพ้แบบ
ใช่ค่ะ
สำหรับคน
ใช้ได้
ผิวแพ้ง่ายนะคะ
ที่แบบแพ้
แพ้
สามารถใช้ได้
ง่ายใช่
ง่ายอ่
เลยนะคะ
ไหม
า
อ่านแล้วตกใจ
อ๋อ
ได้ค่ะ
หมดเลย
แล้วตกใจอยู่
แล้วน้องมีความอ่อนโยนมากๆค่ะใช้ได้เลย
แล้วตัว
ครับ
อ๋อ
ต้องบอกว่าตัวนี้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายค่ะพี่
เฮ้ยเลิศเลย
อ๋อก็เลิศเลย
ใช่
ใช้ได้ทั้งตัว
นะ
ได้ทั้งตัวเลย
เหลือเวลาอีก 30 วินาทีสุดท้าย
ใช่ใช่ค่ะใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยค่ะใช้เป็นประจำ
30 วินาทีสุดท้าย
ด้านหลังเนี่ยนะ
ครับกดเลยฮะ ครับ
เยอะๆเลยนะคะ
เริ่มมองคนที่พูดอยู่แล้ว
นี่นะคะ 100
ผมเห็นอยู่
เราจะกดโอนนะคะรับเลยไนท์ครีม
ยังไม่ล้างเลยเหรอ
ยังไม่ล้างหน้าเลยอ่ะ รอคนที่พูดอยู่
อู้แล้วฟองติดทนนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะอีก10 วินาทีนะคะ
10 วินาที
เอ้ ยมาเร็วมาเร็ว
หอมมากหอมมาก
นะคะนี่แล้วก็ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ
ครับผม
หอมมากหอมมาก
หอมมากหอมมาก
อ้าว เดี๋ยวผมจะขึ้นตะกร้าทิ้งไว้ให้ยันจบไลฟ์เลยอันเนี้ย
ครับ
ทำราคามาดีๆแบบเนี้ยโอเคเลย
ก้อนเป็นพันก้อน
นะครับฝากแบรนด์ด้วยนะแบรนด์ชื่ออะไรจ๊ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่กันนะคะทำดีทำต่อไปค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณจ้า
<laughs>
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าฝากแบรนด์ด้วยจ้า
มาแบนชื่อแปลก